พิ่นถามอยู่ว่าบอทชีกินข้าวกับยังมื่อนี้มือม่อไหร่โเคยถามบมเคยถามว่าลูกหิวข้าวหรือย่างบมเคยถามไม่ถึงเจ้าหากินเองข้าวคนหนึ่งกินเองเออเด็เกเน,นี่ยกระน้อคนหูใจพี่น้องเนยอันนในระบบาลเสียเงินว่าห้ยชื่อขนมนะหรือว่าเอาไว้วชื่อใครชื่อ,อยังม้วทอดชื่อน้องก,กินอะไรอ้ะเนย ได้จะให้พอเจ้าเด้อเอาไว้ในถุงได้ติดตัวเจ้าเวลาบันนี้องกินเจ้ากับไปชื่อมีดีชื่อไข่มาทอดชิ้น้องกินอ่าโดยโดยโดยนับ่าวชิมาเยี่ยมดุดดุดอกเด้อกรับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะครับพบพ่อกับตะวันบ่าวลาอีกคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าคือมื้อนี้เนาะบ่าวตะวันกับจิพา พี่น้องเนาะมาอาหาครอบครัวครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ๋ยกับบรรดาบ้นไม่เห็นแล้วกะหดหูหัวใจพี่น้องเอ๋ยเนาะกะเป็นเด็กน้อยสี่คนพี่น้องเอ๋ยกะยังเพิ่งพระอาศัยกันบ่ได้ดอกยังดูแลกันบ่ได้เนาะว่าง่ายๆเนาะกะคือว่าทั้งแม่ของเด็กทั้งสี่นี่บรรดาบ้นจะขอว่าสุภาพเนาะ คือว่าแม่เด็กน้อยทั้งสี่นี่ก็ได้ไปทํางานอยู่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ยไปทํางานอยู่ประเทศไทยแหละนะได้อาบัวใหม่เนาะอ่าอาบัวใหม่เนี่ยก็ป้าให้ลูกทั้งสี่คนนะ่ะอยู่น้าพอ่อพี่น้องนะแต่ว่าตอนนี้นะพอนะ่อเนี่ยมิแต่เมาอย่างเดียวพี่น้องเอนะ้ยเนาะเมาว่าทําใจบ่ได้ยังทำใจบ่ได้ที่ว่าเมียนี่ไปอาลูกอาบัวป,ป้าเป็ังซะ อ่าแล้วก็บอรู้แล้วบอชนใจบอวุ่นไหวกับลูกเลยพี่น้องเอ้ยก็คือว่าแต่ละมือเนี่ยไม่แต่เมาเนาะอ่าว่าขอโทษน้ำมาไบบหัวล้านลานน้ำเลยพี่น้องเอ้ยแบบบัวงหน้ะงูลังเลยบัวเรื่องเลยเนาะก็บ่อชนใจน้ำลูกน้ำเต้าเลยว่าลูกในจะอยู่จะกินแบบใดอยู่น้ำอยู่จังไดกินจังไดพี่น้องเอ้ยแต่ละมือนีนลูกอ่ได้กินเข่า บ่หรือบอ่อทีกินกันบบ่ชนเ,น,น,เนเลยพี่น้องเอ่าเห็นอะไรกัคดหใจหลายตอนนี้กันเนาะคือว่าพ่อดี่พิษกับลูกหรือวัเลาะกับลูกเนาะในก็แยกกันอยู่เนาะเดี๋ยววัตะวันจะใหนเบิ่งพี่น้องเอง้ยคือเพื่อนตัวที่ว่าแนมเห็นนี่เป็นเพื่อนของเอือหักของพ่อเนาะผ่านไปเห็ดงาน อยู่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ย็นงานอยู่ประเทศไทยแหละกายพ่อของเด็กน้อยสักสี่นี่มามา,าเผ่าเพื่อนไห้เนาะส่วนว่าเพื่อนของเพื่อนเองที่ว่าเคยอยู่กับอนณาเมียเพื่อนแฮนเดนเพื่อนหลังนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ทุกท่านเห็นนี่ที่คิดว่าเทียงหน้าดูจะคิดว่าอีกอย่างากันแ,แต่จะคิดเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นเพื่อนเพื่อนที่ว่าเพิ่นเคยอยู่กับลูกกับเมียเพื่อนต่กอนอะไรพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้อ่ะคือว่า อีกเด็กสองคนนะมามามาอยู่นี่เนาะส่วนอีกสองคนนะมาอยู่น้ำพออยู่พน้นพี่น้อาผู้นะี้เนี่ยจะเป็นจะเป็น,ปนลูกสาวผู้คนโตหรือว่าลูกกบลูกคนโตอะไรพี่น้องที่ว่ามาอยู่นี่กับน้องอีกนนนะอยู่ผู้นาะอี่สองคนกว่าเรากับพอพอบ่อยอยู่น้ำเลยเลยมากันมานอนอยู่นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้เคยเลื่อนก่อนเน,ะนาะนประสาชนหลายที่ว่าสี่บ้าน พี่สภาพเพื่นอนใน,น,น,นพี่น้องเนาะบางคนเถียงให้เถียงหน้าหรือว่าอยังนี้พี่น้องเอ้ยนี่คือเพื่อน,นที่บนที่ว่าเพื่อนเคยพักผ้าอาศัยเนาะอ่ะทาทั้งตอนตอนนี้กัทบ,บกทั้งบ่าวละลาพระเพื่อนก็ได้ขึ้นอาทำสัมภานณ์น้องคนอยู่เนาะอันนี้คือเพื่อนอะอตะวันมาเห็นกันบบวกคิดบวกบวกคิดว่าอันนี้สิเป็นเพื่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้คือเพื่อนแท้ๆเนาะ ตอนนี้ฮะเมียเพิ่นก็ได้ไปสร,ปร้างครอบครัวมาอยูอ่ประเทศเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ทางไทยเพื่อนเลยเนาะอันนี้เป็นสภาพเพื่อนเพิ่นพี่น้องเอ,ยอนนงลอเอยตอนนี้ก็ยังมีแต่เล็กน้อยสี่คนเนาะที่ว่าอยู่น้ำกันมีแต่เด็กน้อยอ่าโอ้โหาเพิน่นจิบยังอยู่ทางใดเนาะแต่ละมือพี่น้องเอ้ยอเดบัติเดบัติสภาพพี่น้องเนะาะเข้าไปเบิ่งข้าไปถามน้องเพิ่นน้ำกันพี่น้องนเนาะ,นะอ่ะสบ,บายดีน้องละ สบายดีมันเจ้คนอ่าสบายดีอ่าพากันอยู่สี่คนหรือเปล่าอืมเดี๋ยวไม่ซื่อจังใดแน่นี่เจ้าเป็นเอื้อยหมูบ่ชื่อยัองเจ้านะชื่อลิงลี่โอ้ชื่อลี่คุณน้องเจ้าหของเด้อจ้ะฮะทำมี ผู้น้อยน้อยเห็นไหมผู้นั่นเด้กสาวดูก้อยใช่สิก้อยโอ้โหน่าโอ้ยมีเด็กน้อยอยู่น้ำกันเนาะเจ้าผู้เอื้อยนะอยู่จักปีแล้วตอนนี้ล่ะสิบสี่ปีผู้นั่นเด็กสาวสิบเอ็ดผู้นี้สิบสามเจ้าแปดปีสาม้นแปด เจ้าบ่เจ้าก็ได้เฮียนอยู่บ่เลยลูกเจ้าคเคยเฮียนท่าน้องไดก็อสามในตอนนี้เห็นเจ้ายัางเฮียนอยู่บ่บไ่เฮียนออออกมาเอาน้องี่บ่อดีจดังไรออกมาเอาน้องผู้น้อยนี่นแต่เจ้าในบ่าหาเนี่ยอยู่นักกินมามาชูน้องกินแต่ละมื้อนะ ในหายังมาชูนอกกินนะลูกพากันไปหาซ่อนก็ได้ยีบวอลไปหาซ่อนเออขาน้ำจะได้ใช่ไหมจะใช้เขาเออข่าตนนัวนี้แต่ตอนพยังอยู่้ำการพุ่นลนแม่เจ้าเห็นไปทำงานอยู่ไทยเห็นโด,ดนเดบอ<ป>ฮะไปบ่งนำหน้าแล้ว เดี๋ยวเพิ่นบาได้บ้ามาหาชุงเจ้าเลยบอยเดี๋ยวนี้หันเจ้าหันอยู่ก็พอเพราะ,ะแต่เป็นเช่นนั้นแต่พอเจ้าแต่เพิ่นก็นดูแลชุงเจ้าดีบอแหล่มเพิ่นก็เบิ่งอยู่บอไม่ได้ใายชุงเจ้าบอเพิ่นใายชุงเจ้าอ,อยู่ แต่ว่างคนบริสตีมีแต่ห้ยืมซื้อเนาะได้ข่าวน้ำได้คนหนึ่งให้จเจ้าบ,บาริสต์เจ้าดึงกินเองเจ้าเป็นคนหนึ่งเออนี่ยบำข่าวสาน้ำใสดไพ่ไพ่ไปสีให้เจ้าจ้ะเพิ่นไปสีไว้่ายให้เจ้าเป็นคนมาคนหนึ่งชูน้องกินแต่เออมื่อนี้กินข้าวหรือเปล่าเมื่อนี้กินอิ่มอยู่บปล่อะไรข้าว พ่อเสียงเก,กคอยเพนหิ้วเขา่าบออันนี้ระบ้าซื้ออันนี้มาให้บมกชลี่ะฮักปันกันเนอะฮ่าได,ด้พี่น้องเอ๋ยเนาะมีแต่เด็กน้อยยีน้มกันเบิ่งกันกับบอได้เสือผ่านอาเพชา,าเจ้าได้มีสำนีบ,บอนางจะมีเสือจักตัวจางเจ้าเนอะช่องสามตัว นางยังก้อยเจ้านะี่ยคอยเสื่อใช่ไหมนางก้อยโอ้ดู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 นางกา้อยเนาะอือเจ้ากับนางก,าางกา้อยคือข่าวฮอตของพ่อได้เจ้านะ่ะข่อมองพ่อนึงอ่านได้ยี่ว่าหนังสือนะี่ยอ่นานไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้เจ้าบด้ขา่าวแล้วเมืนบอกนะมีหน่อยเนาะได้ตนมีน้ำนะกันตอนแรกจะนอนจะหนีเพร ตองนี่อืม <c oughs> เสียภาษาแพรกับบมี่มันขึ้นมาหนาว่ะหนาวน้วนองเจ้าคนอยากกินนมเลยเหรอวะอืมวเราจะว่าน้องคนอยากกินนมเนาะเมเจ้ากับไปได้เจเจดำหน้าแล้ว รายเดือนได้หนิเนาะอืมนอเอ้ยเพิ่นไปเฮ็ดยัง้งหนิพุ่นนะนางแม่เจ้านะนานใครมูปี้อ๋อแต่เพินะพพ่นนัน้นอาผัวใหม่ย่พุ่นบ่ดีเท่ไหร่เออเอาผัวใหม่ปะดูเนาะนอเน้ยอันนี้เป็นเพื่อนพ่อแม่เจ้าแต่ข้าวอยู่ต้องการผลบ่หอหนินะ บมเม็นเทียงให้เทียงหน้าบอเป็นเพื่อนเนาะเออแล้วพอเท่าตาหน้าเจ้าได้ยังบอยังแต่พอ่พอของพอ่อก็คือพ่อปูอืมประธานประธานเจ้าพันเชียร์เลยบอเอออย่างเนาะยังแต่พ่อปูเจ้าพ่อปูเจ้าได้แต่เพิ่มกับมาเยี่ยมม้ายามทิ้งเจ้าอยู่บอมาเยี่ยมยาม,มเลื่อยพ่นอยู่ใส อยู่บ้านสีบนเฮืองเิ่นนานแถาเลยว่าหรือยังนมอยู่เิ่นแ่าแล้วญา,า,า, mm hmm. าเจ้าได้ยังอยู่ว่าไรญากระเชียเ <c oughs> สียบีกายนี่ยังแต่พอป,ปูพอป,ปูก็เแถาแล้ว mm hmm. คือตอนแรกนีนชุมชาชุมนาบ่าบ่มาชุมเจ้าสีหายัางชูน้องกินนี่ นอนะ้องนะอายุ14ปีนี่แล้วเนาะอืมพี่น่องเลยอายุ14ปีแล้วเนาะเบื้องนอกเสียผ่านหน้าแ<ะ>พ้จะมีอยู่บ่าอะน่ะฮะมีหลายตรรัวอยู่บ่เป็นแพบเป็นซิบูได้ไม่ใช่อยู่บ่ กันน้อมีอยู่ซักเคยซักให้น้องอยู่ว่าเสื้อผ้าหนาเภอนะาทว่าเท่ไดซักนี่น้องซักนี่น้องเนื้อมันเปื้อนแห้งย่านเป็นปัญญาต์เดอ้อเสื้อก่ะเคยเห็นน,อน,นอี่น้องพี่น้องโอ้เด็กน้อยมือพอมีแม่์พิษกันดนนะว่าน้ำพอนะพอหายนะเศร้านี้่ออป็นยังเพาปนเพียงหายนะ อออ้าวถามว่าแม่ฝากเงินมาให้หลืวเ่าเดี๋ยวจะตอบเพี่วานน่ะได้ใช่ตอบว่าทิฏนาอย่างเมย์ฝากเงินมาให้แล้ให้เจ้ามันเกี่ยวกันบ่ป่ะทีพี่น้องเออทางเมย์มาฝากเงินมาให้เป็นให้ลูกได้เงินมาเนี่ยเพื่อนก็ให้เจ้าใช่หรือเปล่าเลยนะแม่์ม่เคยฝากให้รจ็คเตอร์อะไรใช่ แต่เพิ่นไปแล้วเธอเดียวนั่นฝากว่าไฮไลายว่าปเป็นฝากมาเธอหาล้อยโอ้ยแล้วยายใ,ใสออเยนะ่เงินเลยเนาะเงินแสนชงแสนจีบวันนี้พ่อเจ้าเอาไปเพิ่นไปเฮ้ยยังพ่อเจ้านะชื่อเ,เล่าบ่กเป็นเจ้าไลายบ่า,บาเลยเตย หายใจชาพั 1, 10, านชิปพันมันเนี้อยู่แล้วกินเด้เปินซื้อชูเจ้ากินอยู่บ่อเออยเนาะเออเนาะว้าไปดิเพิ่ดโมลิเฮ็ดอย่างว่าพ,พอเจ้าเดี๋ยวนี้นะมีแต่เม,มา,าอ้าเจ้ากินแต่เหล้าเมาอย่างเดียวเปิด้เบิ่งลูกเบิ่งเก่าเลยนี่เพิ่นถามอยู่ว่าบ่สิกินข้าวกับยังมื้อนี้มือม้อนี้บ่เคยถาม โมเคยถามว่าลูกห <bien. S 1> ah. ิวข่าวหรือย่างโมเคยถามไม่ถึงเจ้าหากินเองข่าวคนหนึ่งกินเองเอ็นอะไรกันเนาะคนหูใจพี่น้องเยเจ้าก็กินฮอตแม่เจ้าอยู่บ่อแหล่ะกินฮอตเนาะเปิ้ลเคยโทรลมน้ำเจ้าอยู่บ่อเท่าขมือเปิ้ลก็บอกกินฮอตขึ้นเจ้าอยู่บ่อ อืมีต้นนะตเพิ่นเนาะอะไรคกับขอแค่น้ำแม่เจ้าอีกแล้วมาเชื่อๆให้นอ้องแล้วมันหนาวยามนียป่าโฮมเจ้ามีที่อันนี้ฮะป่าโฮมนะโมเมนต์ที่ตัวนี้ดูเพื่อนลุมน้ำพ่อเพื่อนบ่อันเพื่อนยลุมเนี่ยเป็นเพื่อนของไผ่เพื่อนยลุมของป้าเพถ่นให้ไปนอนป่าใหาย้ยชื่อบ่ เรายู่น้ำนองไม่ได้ไปเฮ็ดยังเจา้ากัมีแต่หาก,กินมาชูน้องกินแต่ในเมื่อไปห้าซอนนอกนอกจกะไปห้าซอนหันยังอีกแนวหาก,กินกน่ะมาหานอไม้มก็พอได้อยู่ว่าลยหร่อไม้อันได้นอไม้มาเลยเห็ดในไรกินมาเนี่ยมากแกง เจ้าก็แกงเป็นน,นะน่ะไม่นะโอ้เก่งเลยเนาะเก่งก็เป็นเป็นก็เป็นเกียรติก็ได้ปหาคุดอยู่บออ่หาทุกอย่างเนาะที่หาได้เนาะหออนาว่ะฮัมหนาว่ะนอกอยังเกาะลืมเลยพรอนสวัรค์ <Huh? S 2> บุตรวันหนาวนะอาตุ่มแพ้เดลยพี่น้องเลยเนาะตุ่มปากกุนหนูคือเสีหนาวแห้งฮ้าจะเหมือมนอลนะมหน,น,นาวแหง้แหง,แหงพี่น้องเลยคือสช้ไปอาบน้ำเลยเนาะน้องเนานะมันหนาวแห้งกับเขาต้มน้ำพี่น้องอาบเลย,ย,ยน้องเนอะให้มันสะอาดสะอา้านบ่วยเพื่อนหลาช่อยเกิดโรคเกิดโรคผิวหนังไหมเมื่อใดมันบนหนาวแห้งกับต้มน้ำพี่น้องอาบ ไม่เช่นกับพาตอนมัดเด็ดเพาน้องไปอาบน้ำไว้อยู่กันแค่นี้อย,อย่ากข่าวยองเฮียนอย่าบอสห้ามอย่ากข่าวเนาะแต่ผมมีเงินมีผู้ช่งเชียพี่น้องเลยผมมีทุนมีฮอนโอ้อยหน่อยกำลังเฮียนผลออกนี่นั่งอยู่ห้องปุ่นหนึ่งก็อ่านบ่ออกซ้ำเจ้าอยู่ห้องตอนเจ้าจ่าโดนและ แต่แม่จะไปพูนบ่อดูว,ว่าจะไงแต่ปีกายนี่พูอ๋อหมูเจ้าเนะี่ยคือห้องใดแล้วหมูเจ้าคือห้องปูชองเลยเจ้ายัางอยากเฮียนอยู่บ่เลยลูกยังอยากเฮียนเนาะอ๋อไปตพี่น้องเลยอยากเฮียนกับบริเฮียนอเออเขียนมาเป็นแล้วบริเฮียนหมูมาเป็ดไก่เจ้ากับ,บมีบ่ ผมมีอย่างอืมไก่ไก่อันนี้รับาสะเงินว่าให้ชื่อขนมเนอะหรือว่าเอาไว้ชื่อใครชื่ออยังมันทอดชื่อน้องก,กินอะไรอ่ะโดยจะอยากให้พอเจ้าเด้อเอาไว้ใน,นถุงในติดตัวเจ้าวเวลาบุญของกินเจ้าก็ไปชื่อมีหรือชื่อใครมาทอดชื่อน้องก,กิน ดโดโดยนะบ่าวขีมาเยี่ยมดุดุดอกเด้อพอเจ้าเราเพิ่นเคยขึ้นมาอยู่บ่มาอยู่พีนี่หรือว่ามีแต่นอนอยู่พุ่นม่เคยขึ้นมาเลยอยู่นี่นะบอกแต่เฮือนเลยเนาะข้างว่านี่คนไ่ได้ไปเฮ็ดบ่ได้ไปหาหยังบม่ได้ไปหาทําการทํางานเลยนอนอย่างเดียวโอ้ตายแล้วนี่เราเอย ยังดีแต่ว่าเพิ่นบ่ฮะเพิ่นบ่ตีเนาะยังชีข่าวมาป้าไปให้ลูกหนึ่งกินเองได้อันนี้ก็เหมือนเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องนี่เฮือนเพิ่นอันนี้เพิ่นจะมาเฮือนครัวเฮือนครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นบันไดทางลงเนาะเป็นอาภาค่งไหวอยู่นี่ หัาตัวันจดคือบมเสือบ่มีคนอยู่แหละพี่น้องเลยอืมเบื่อเนาะสภาพเขื่อนชานยิงอ้อยอยู่รวมกันสี่คนพ่อแม่บมดูแลบมชนใจทั้งน้องทั้งพี่น้องทั้งแม่เจ้าได้ค่ะคนเปิดไซเบิร์ตคนกับเปิดอือคนกัไปิดไทยเบิร์ตยังแต่ลำบ้าอยู่ฮน น้าบ้าเพ่นกาเบิ่งเจ้าอยู่บ่ดูแลอยู่บ่อ่ะฉันน้บ้ากะชีเมื่อก่อนเนี้อบันเนี้ยยันถึงเจ้าจากหนาวเนาะหนาวแห้งกับผ้านอ้องด่งไพผิงเนอะมีน้องเอ้ยมีจักสิสนาสิวาเนาะอะ,อะสบายดีสบายดีละ่ะอ่าพ้ากันอดทนสู่ต่อไปเด้อลูกเด้อเบิ่งแย่งกันเบิ่งแย่งน้อง,องดูแลน้องให้ดีเวลาแดดแห้งแหงเจ้ากะมันหมดหนาวกับผ้าน้องไปอาบน้าไว้ตเวียงตตเวน อ่ะเหรออ่ะกินนะกินอนาเฟอร์เนาะมันสีอืดแหละไปก่อนลำบากไปก่อนเด้อบ่นีดเด้อมัอหนาวละบากเชื่อมาเยี่ยมใหม่เนาะดูเจ้าก็มีเบอร์โทรบ่ล่ะอืมอ่ะเดี๋ยวละบากขอเบอร์นี่เสียมากมัอหนาวไปเห็นเจ้าอีกมันงชี้หนักตามหาอีกเหรออ่ะเบอร์โทรน้องไปก่อนอ่กินกินข้าวกินน้ำ เมื่อเมื่อก่อนบาดเนี่ถ้วยก็มีสามใบเห็นบอกอืมเอากินกินเลยกับผาก,กันแต่หาอยู่หานอนตะเวียงตะเวนบาไปก่อนอ,อันนี้เป็นเพื่อนเนพะื่อนเนาะพี่น้องเนาะหน้าชงสารลายพี่น้องเลยออเอ็นในกระหดโหว,หว,หว,หวใจพี่น้องเลยนะเนาะพ่อแม่มาดูแล,แ,ลแม่ก็ไปไทยกับเทรมายาโทรมาหายอยโ่ผลบ่ แต่เดินโดนฝากให้ลูกกินเตืห่าร้อยบาทเป็นเงินลาวกับประมาณสองเซนหาสิพันีบเนาะบ่หอดซ้ำเด็ดเงินลงช่วงนี้เนาะส่วนพ่อกับได้ทำการทำงานเนาะมีแต่กินเหล่าเลยก็นอนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถามว่ได้ห่วงได้ย้าย่าลูกนะกินขา่ากับอย่างมือลูก,กหิวถืงยั่งบ่เคยถามเนาะมีแต่ลูกฟากันหากินเองพี่เ้ลงเอง้ยเรับมาตะบ้านกัดขอ,อุญาต รับบ้านกับเพื่อนก่อนบ้านคำอลไรบ้านนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ารับทันใดเนาะที่อยากช่วยเหลืออินโตชงซานน้องเพิ่์นจะผ่าเงินฝากคำม,มาช่วยอ่าชืาา่อเคื่อกับฝากพรมฝากเพ่ให้น้องเพิ่นเนาะกะัติดต่อมาได้พี่น้องเอ๋ยทางเพจทั้งลายของตะวันบ่าวลาวเนะาะไอาดีไลที่ขึ้นหน้าจอพี่น้องเอยมาตะวันกันชิด้ยขยกอตัวนะครับบ้านกับเพื่อนก่อนบ้านนี้เนาะก่ ก็ขอบบุญขอบคุณ f อและท่านผู้ชมทุกทท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้มาตะวันเสมอมาพี่น้องเอ๋ยขอก่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีเด้อพี่น้องเอ๋ย